มาเด้อจ้า กินข้าว ซุปหน่อไม้ ผัก ไข่ต้ม มาจ้า มา กองทัพต้องเดินด้วยท้อง <coughs> ซุปหน่อไม้แห้ง ตากแดดมา ต้มอูใส่อันยานาง คืนโตเป็นหน่อไม้ปกติคือเก่า โอเค ใช้ได้ เผาแล้วบ่ต้องต้ม เผาแล้วตากแดดเลย <coughs> เผาแล้วเคี่ยน เคี่ยนตากแดด แดดๆ แห้งๆ ถ้าเราต้มก่อนค่อยตากน่ะ เวลาเราเอามาเฮ็ดกิน มาแช่ มาต้มใหม่ มันสิแข็ง ลองแล้ว สูตรนี้โอเค ได้ผล ลองเบิ่งเด้อพี่น้อง ผู้ใดมีพี่มีน้องไปเฮ็ดงานต่างประเทศ อยากส่ง อยากฝากไปให้กินน่ะ ตากแห้ง น้ำหนักมันก็สิเบา บ่ได้เสียค่าน้ำหนักหลายพร้อม เผาแล้วก็เคี่ยนตากเลย ต้มหมกก็ได้ หมกก็ได้ ซุปก็ได้ คืนโตเลย คืนโตคือหน่อไม้เฮาใหม่ๆ สดๆ เลยนี่ล่ะ ลองเบิ่งเด้อจ้า ลองเบิ่ง แซ่บอีหลี คือหน่อไม้บ้านเฮานี่ล่ะ คือหน่อไม้สดๆ นี่ล่ะ มีขิงใบไผ่ใส่พร้อมเด้อจ้า เอาขิงใบไผ่มาอัดช่องฟรีซไว้ <coughs> อัดน้ำแข็งไว้ บัดยามสิใส่กะออกมาเปิดน้ำล้างผ่าน <coughs> สดคือเก่า <coughs> เคล็ดลับ กินผู้เดียวพี่น้อง บ่มีหมู่ ส่ำนี้ล่ะจ้า